เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกเหมือนกับเดินอยู่ในเมฆหมอกหนาทึบ มองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้าเลย ทุกอย่างดูคลุมเครือและมืดมิดไปหมด คุณไม่รู้เลยว่าต้องไปทางไหนทำอะไรต่อไป ความรู้สึกนี้อาจเกิดขึ้นได้เมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เมื่อคุณกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในเมฆหมอกหนาทึบเนี้ยมันก็อาจเกิดขึ้นได้ในขณะที่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเกิดขึ้น กระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนี่แหละ เป็นกระบวนการที่บุคคลตระหนักถึงความเป็นจริงที่แท้จริงของชีวิต หลุดพ้นจากกรอบความคิดเดิมๆที่เคยยึดถือมา มันเหมือนกับว่ามีคนมาสับสวิตช์ขึ้น แล้วอยู่ๆทุกอย่างที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับตัวคุณและโลกใบนี้ มันกลับตาลปัตรไปหมดเลยทำให้คุณตระหนักถึงความจริงใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวคุณและโลกใบนี้ความจริงเหล่านี้อาจขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเคยคิดว่ารู้มาตลอด แน่นอนครับ ประสบการณ์เนี้ยมันทั้งน่าตื่นเต้นและก็น่ากลัวในขณะเดียวกัน มุมมองใหม่ๆที่คุณได้รับจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ อาจช่วยให้คุณเข้าใจในตัวคุณและโลกใบนี้ได้ดียิ่งขึ้น มุมมองเหล่านี้อาจช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขและเติมเต็มมากยิ่งกว่าเดิม แต่ในอีกด้านหนึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและสับสน คุณต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับมุมมองใหม่ๆเหล่านี้อีก เหมือนกับคุณนั้นถูกปลุกขึ้นมาจากเตียงอุ่นๆ แล้วโยนคุณลงไปในบ่อน้ำที่หนาวเย็นและมืดมิดที่คุณนั้นไม่รู้จัก แน่นอนครับว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจ คุณต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และความเข้าใจความจริงใหม่ๆเหล่านี้ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันก็อาจจะใช้เวลานานหลายปี หรืออาจจะเกิดขึ้นได้แบบฉับพลันเลยก็ได้นะครับ และในกระบวนการเดินทางสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณเนี้ยบางครั้งเราก็อาจจะพบกับด้านมืด5อย่างที่น้อยคนนักจะบอกคุณ แม้การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอาจเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและทรงพลัง แต่การตระหนักถึงความท้าทายเหล่านี้ก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะ คุณอาจเริ่มเจอกับความสับสนที่สามารถปรากฏได้ในหลากหลายรูปแบบ คุณอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อ ค่านิยม และแม้กระทั่งอัตตาของตัวคุณเอง คุณอาจจะรู้สึกสูญเสียจุดยืน เหมือนพื้นดินใต้เท้ากำลังสลาย และนั่นก็เป็นเพราะในทางหนึ่งตัวตนเก่าของคุณกำลังถูกท้าทาย และตัวตนใหม่ของคุณกำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นนั่นเอง มันเหมือนดักแด้ที่กำลังลอกคราบคลำหาทางในความมืด ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นจะกลายเป็นอะไร นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเดินทางเท่านั้น แม้ว่าด้านมืดเหล่านี้มันจะดูท้าทาย แต่การผ่านมันไปให้ได้ก็จะนำคุณไปสู่ความเข้าใจ ความเชื่อมโยง และการเติบโตทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ความสับสนอาจดูเหมือนอุปสรรค แต่แท้จริงแล้วมันก็เป็นส่วนสำคัญของการเติบโต มันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังก้าวข้ามกรอบเก่าๆของตัวเอง ขยายออกไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เปรียบเสมือนเมล็ดที่แตกเปลือกเพื่อให้ชีวิตใหม่ได้เบ่งบานออกมา แล้วเราจะเดินผ่านความสับสนหมองมัวเนี้ยไปได้ยังไงเนี่ยก้าวแรกก็คือการยอมรับและเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง อย่าพยายามกดทับหรือปฏิเสธมันเลย ปล่อยให้ตัวคุณเองน่ะรู้สึกสับสนบ้าง ไร้ทิศทางบ้าง หรือแม้แต่ให้มันกลัวบ้าง ต่อมาฝึกสติอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ต้องตัดสิน เพียงแค่สังเกตความคิดและอารมณ์ของคุณโดยไม่ปล่อยให้มันถูกพาไป วิธีนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นอะไรต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอาจทำให้คุณนั้นรู้สึกห่างไกลจากเพื่อนเก่าและความสัมพันธ์เดิมๆ ซึ่งอาจเป็นเรื่องยากและอาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่มีใครรอบข้างเลยที่เข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่และเนี่ยมันก็คือความขัดแย้งถ้าคุณสามารถตระหนักรู้แล้วก็มองเท่าทันมันได้ คุณกำลังเชื่อมโยงกับตัวเองและจักรวาลลึกซึ้งขึ้น ในขณะเดียวกัน คุณก็กำลังสันโดษแยกตัวออกจากผู้คนและความสัมพันธ์ที่เคยนิยามตัวตนของคุณ และความโดดเดี่ยวเนี่ยมันก็สามารถปรากฏขึ้นมาได้หลากหลายรูปแบบเลย คุณอาจรู้สึกไม่อยากออกงานสังคม รู้สึกไม่เข้ากับเพื่อนเก่าหรือประสบกับความรู้สึกสูญเสียและความโศกเศร้าจากการที่คุณก้าวข้ามความสัมพันธ์เก่าๆที่ไม่เอื้อต่อการเติบโต แต่ได้โปรดจำไว้นะครับว่าความสันโดษเนี่ยมันไม่ได้เป็นการปฏิเสธชีวิตเก่าหรือผู้คนในชีวิตของคุณเลย แต่มันเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติของการเติบโตทางจิตวิญญาณเท่านั้นเอง เมื่อคุณพัฒนาเป้าหมายและคุณค่าของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วย คุณจะพบว่าตัวเองดึงดูดผู้คนและประสบการณ์ใหม่ๆที่สอดคล้องกับมุมมองใหม่ๆของคุณเข้ามาในชีวิตซะอย่างนั้นแหละ แล้วจะทำอย่างไรไม่ให้รู้สึกโดดเดี่ยวหรือขาดการเชื่อมต่อในช่วงเวลาของความสันโดษนี้ล่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอะไรนะ สิ่งสำคัญเลยคือต้องยอมรับและตระหนักรู้ถึงความรู้สึกของตัวเอง มันเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกเศร้าหรือเหงาเมื่อเราปล่อยวางความสัมพันธ์เก่าและเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ อนุญาตให้ตัวเองใช้เวลากับการประมวลผลกับอารมณ์เหล่านี้ และอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือคนที่คุณไว้ใจได้ การยอมรับและตระหนักรู้ถึงความรู้สึกของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและความต้องการของเรามากขึ้น เมื่อเรารู้สึกเศร้าหรือเหงาเกินไป เราอาจต้องการใช้เวลาอยู่คนเดียว หรืออยู่กับคนที่เข้าใจเรา สิ่งที่สำคัญก็คือต้องหาวิธีที่จะดูแลตัวเองในช่วงเวลานี้ด้วย ต้องจำไว้ว่าคุณนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ในช่วงเวลาที่ท้าทายนี่แหละ มันเป็นเพียงแค่บททดสอบหรือบทเรียน ที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถทำได้ หากคุณอนุญาตให้ตัวเองใช้เวลาในการประมวลผลกับอารมณ์ของตัวเอง และคุณอาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อคุณต้องการ เปิดรับความเชื่อมโยงและประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง เข้าร่วมกับกลุ่มทางจิตวิญญาณ ชุมชนออนไลน์ หรือลองกิจกรรมใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับคุณค่าและความสนใจของคุณ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณพบปะกับผู้คนที่ชื่นชอบในสิ่งที่คล้ายกันกับคุณ ซึ่งจะแบ่งปันความหลงไหลในเส้นทางของการเติบโตทางจิตวิญญาณ มันเติมเต็มความรักและดูแลตัวเองให้ดี บำรุงจิตใจร่างกายและวิญญาณด้วยการทำสมาธิ ออกกำลังกายและมีวิถีชีวิตที่เป็นประโยชน์ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณยึดมั่นกับแก่นแท้และมีความมั่นคง แม้ต้องเผชิญกับความผันผวนในการตื่นทางจิตวิญญาณก็ตาม บนเส้นทางนี้คุณจะพบว่าตัวคุณเองนั้นตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ที่เคยคิดว่ารู้เกี่ยวกับตัวเองและโลกใบนี้ วิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้อาจจะน่าตื่นเต้นและก็น่ากลัวไปพร้อมกันเลย แต่ในขณะที่คุณกำลังถูกบังคับให้เผชิญกับความไม่แน่นอนของตัวตนใหม่ มันก็จะเหมือนกับเรายืนอยู่หน้ากระจก มองภาพสะท้อนที่ไม่คุ้นเคยอีกต่อไป บุคคลที่คุณเคยเป็น บุคลิกที่ยึดถือมาช้านาน ไม่ใช่อีกแล้ว มันไม่มีอีกแล้วไม่เหลือเลย เหมือนเราเติบโตจนเสื้อตัวเก่านั้นไม่พอดีตัวแล้วแหละ แล้วเรากำลังดิ้นรนเพื่อหาเสื้อตัวใหม่ที่พอดีกับจิตวิญญาณที่เรากำลังพัฒนาและเติบโต แล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวตนนี้นะครับ มันสามารถเกิดขึ้นและก็ปรากฏได้ในหลากหลายรูปแบบ เราอาจจะรู้สึกขาดการเชื่อมต่อกับเพื่อนเก่า ความเชื่อเก่า หรือเป้าหมายเดิม รู้สึกเหมือนกับล่องลอยอยู่ในทะเลแห่งความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือ การเปลี่ยนแปลงตัวตนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการเติบโต นั่นมันหมายถึงการพัฒนาขยายตัว และกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า แล้วเราจะก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงตัวตนนี้ได้อย่างไร จะหาทางออกจากความไม่แน่นอนนี้ได้ยังไงเนี่ยขั้นตอนและแนวทางการแก้ไขก็คล้ายๆกับส่วนก่อนๆเลยครับ ขั้นตอนแรกก็คือการยอมรับความรู้สึกของคุณ อย่าพยายามกดทับหรือปฏิเสธ ในทางกลับกันนะครับ ก็ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความไม่สบายใจ ความกังวล ความสับสน แล้วคุณก็จะแยกแยะได้เองครับ ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่จากขั้นตอนต่อไปนี้เลย ก็คือการฝึกสติ การมีสติอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ตัดสินคือหัวใจสำคัญของการเจริญปัญญา สังเกตความคิดและอารมณ์ของคุณให้ดีนะครับ โดยไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยหลุดไปกับสิ่งเหล่านั้น การฝึกเช่นนี้จะช่วยให้คุณปล่อยวางจากความยึดติดทำให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้น แต่ยังไงก็เถอะ ยิ่งคุณก้าวหน้าบนเส้นทางสายนี้มากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสที่จะตกหลุมพรางแห่งความรู้สึกได้มากกว่าผู้อื่นเลย คุณอาจจะเริ่มมองเห็นว่าตัวเองเนี่ยเริ่มเบิกบานขึ้นมา สว่างไสวหรือก้าวหน้ามากกว่าคนอื่น สิ่งนี้อาจนำไปสู่ความแยกตัวและหยิ่งยโส ความจริงแล้วการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ใช่การเป็นผู้วิเศษเหนือกว่าใครเลยครับ หากแต่เป็นการเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม อัปเกรดตัวคุณเองขึ้น ยกระดับพลังงาน ไม่ใช่การใช้อัตรากดพลังงานลง การตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับโลกใบนี้ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญจริงๆแล้วเราจะหลีกเลี่ยงกับดักแห่งการหลงตัวเองได้ยังไงเนี่ย ประการแรกเลย คุณต้องรู้จักยอมรับและตรวจสอบความอคติและความเชื่อผิดๆของตัวคุณเอง ยอมรับว่าคุณนั้นไม่สมบูรณ์แบบ มีจุดบอด และยังคงต้องเรียนรู้เติบโตได้เสมอ ประการที่2คุณต้องฝึกฝนเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มองเห็นตัวเองในตัวผู้อื่น และตระหนักว่าเขาก็มีเส้นทางการเติบโตทางจิตวิญญาณเช่นเดียวกับคุณ ปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตา เคารพ และเข้าใจ แม้จะเดินบนเส้นทางที่แตกต่างกันก็ตาม จงมุ่งเน้นไปที่การเติบโตของตัวเอง แทนที่จะเปรียบเทียบกับผู้อื่น มุ่งมั่นสู่การรู้จักตนเอง ยอมรับตัวเอง และพัฒนาตัวเอง แทนที่จะพยายามเหนือกว่าคนอื่น จงจำไว้ว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ใช่การแข่งขัน หากแต่เป็นการเดินทาง แห่งการค้นพบตัวเอง การรักตัวเอง การมีเมตตา และการพัฒนาตัวเองด้วยการดำรงอยู่อย่างนอบน้อม อ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจจะช่วยให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงกับดักแห่งความหลงตัวเอง แล้วก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งการเติบโตทางจิตวิญญาณได้อย่างมั่นคง บนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณนั้นช่างน่าพลัดหลงได้อย่างง่ายดายและจะนำเราไปสู่กับดักแห่งการตัดสิน คิดว่าวิถีทางของตนนั้นเป็นเพียงวิถีทางเดียวที่ถูกต้อง หรือผู้อื่นยังไม่ก้าวหน้าทางจิตวิญญาณเท่าเทียมกัน ทัศนคติเช่นนี้นำไปสู่ความรู้สึกแบ่งแยกและเหนือกว่า ซึ่งส่งผลเสียทั้งต่อตัวคุณเองและผู้อื่นด้วย แล้วเราจะแบ่งปันภูมิปัญญาของเราโดยไม่ยัดเยียดให้ผู้อื่นได้ยังไงเนี่ย ก็ฉันเชื่อแบบเนี้ยจะแสดงความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจในแนวทางของฉันได้ยังไง ในขณะเดียวกัน ฉันก็ยังคงเชื่อมั่นยึดมั่นในความเชื่อทางจิตวิญญาณของฉันอย่างเงี้ย คือคุณต้องยอมรับนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีเส้นทางและจังหวะของตนเอง คุณต้องเคารพสิ่งนั้น และไม่พยายามยัดเยียดความเชื่อของเราเนี่ยให้กับผู้อื่น แทนที่จะเป็นเช่นนั้น คุณควรเสนอแนวทางและการสนับสนุนในขณะเดียวกันก็ปล่อยให้พวกเขาตัดสินใจและเลือกเอาเอง คุณอาจจะลองมุ่งเน้นไปที่การสร้างสายสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้คน คุณต้องลองฟังเรื่องราวของพวกเขา บทเรียน ความสำเร็จ และมอบการสนับสนุน และคำแนะนำจากจุดยืนของความรักและความเห็นอกเห็นใจ ประการสุดท้าย คุณต้องเชื่อมั่นในพลังของความรักและความเมตตา คุณต้องตระหนักว่าคุณสมบัติเหล่านี้มีความสำคัญไม่แพ้กับภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณเลย และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังได้เช่นกัน เมื่อคุณเข้าหาผู้คนด้วยความรักและความเมตตา คุณจะสร้างความสามัคคีและความเข้าใจ แทนที่จะเป็นความแตกแยกและความเหนือกว่าจำไว้ว่าเส้นทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้นไม่ใช่แค่การชักชวนผู้อื่นให้มาเดินร่วมวิถีทางกับคุณเท่านั้น แต่มันคือการแบ่งปันภูมิปัญญา และมุมมองของคุณในแบบที่เคารพซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจกันและปลดปล่อยพลัง เมื่อทำได้อย่างถูกต้อง คุณก็จะสร้างชุมชนและสายสัมพันธ์ แทนที่จะเป็นความแตกแยกและความเหนือกว่า การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้นเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่ก็อาจจะมาพร้อมกับความท้าทายด้วย เช่นกัน การที่เราได้ตระหนักถึงอุปสรรคเหล่านี้และก้าวข้ามมันไปให้ได้ จะนำให้เรานั้นเติบโตและก้าวหน้าบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณได้รวดเร็วขึ้น จงจำไว้ว่าจงยอมรับความสับสน ความรู้สึกสันโดษและวิกฤตการณ์ทางจิตวิญญาณ เป็นโอกาสสำหรับการเติบโตและการเรียนรู้ จงดำรงตนให้นอบน้อม มั่นคง และเมตตา เชื่อมั่นในพลังของความรักและภูมิปัญญาเสมอ และนี่แหละครับก็คือเรื่อง dark ๆของเรานักเดินทาง บนเส้นทางการตื่นรู้ของจิตวิญญาณต้องได้พบเจอกัน บางคนก็หลงทาง ติดอยู่กับอัตตาตัวตนของตัวเอง มันก็คงเหมือนดอกไม้ที่บานไม่เต็มที่ คนนอนหลับไม่เต็มตื่น เหมือนต้นไม้ที่รดน้ำแล้วไม่ฟื้น แต่ก็ยังไม่ตาย เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตด้วยสติ และใช้ชีวิตให้เต็มที่กับทุกวันของชีวิต ด้วยการเดินทางสู่การตื่นรู้ หน้าที่ของผมก็คงต้องหมดแค่นี้ ที่เหลือก็คงต้องเป็นตัวคุณเองแล้วแหละ ที่จะต้องลงมือปฏิบัติและทำต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนโชคดีในการเลื่อนระดับเข้าสู่การเดินทางแห่งการตื่นรู้ในมิติที่สูงขึ้นกว่าเดิม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ